ค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนการ จำตัวเชื่อมของประพจน์นะคะค่ะตัวเชื่อมประพจน์นะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่4ตัวเชื่อมใหญ่ๆด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวและวิธีการจำเลยเนาะค่ะตัวที่1นะคะเป็นเครื่องหมายเป็น V คว่ำนะคะก็คือเท่ากับและนะคะตัวนี้มันจะเป็น V คว่ำเนาะตัวนี้ให้จำไปว่ามันจะชอบผิดนะคะก็คือ ประพจน์ทุกตัวประพจน์เนี่ยเวลาเอามาเชื่อมกันด้วยตัวนิ้วแรกมันจะผิดหมดเลยยกเว้น TT นะคะมันก็คือและใช่ไหมคะและก็ให้จำไปว่าเละเละนะคะชอบมองโลกในแง่ร้ายค่ะคืออะไรก็ผิดไปหมดเลยยกเว้น TT นะคะถึงจะถูกนะคะต่อมาตัวที่2นะคะก็คือเป็นตัว V นะคะก็คล้ายๆรูปยิ้มเนาะหรือนะคะเท่ากับตัวหรือนั่นเองอันนี้จะชอบถูกนะคะตรงกันข้ามกับตัวเมื่อกี้ตัวนี้เนี่ยจะมองโลกในแง่ดีนะคะคือจะถูกหมดเลยนะคะยกเว้น FF นะคะถ้าผิดทั้ง2ตัวก็จะเป็นผิดนะคะแต่ตัวอื่นก็จะถูกหมดเลยไม่ว่าจะเป็น TT TF หรือ FT นะคะแต่ถ้าเป็น FF ก็ผิดนะคะถ้าอะไรที่มันผิดจริงๆมันก็ต้องผิดเพราะคนมองโลกในแง่ดีเนี่ยก็ต้องมองถึงความเป็นจริงถ้าผิดทั้ง2อันก็ต้องผิดใช่ไหมคะ ให้จำแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวที่3นะคะก็คือเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะก็จะเป็นลูกศรเนาะแล้วก็มีหัวนะคะชี้ไปทางด้านขวามืออย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะชอบถูกเหมือนกันนะคะคล้ายๆหรือแต่ว่าที่มันจะยกเว้น TF นะคะถึงจะผิดนะคะตัวนี้ดอกจาน 3,500 ดอกจำนะคะถ้าเป็น ถ้าแล้วนะคะ TF จะผิดนะคะนอกนั้นก็จะถูกหมดเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือก็ต่อเมื่ออันนี้นะคะเป็นเครื่องหมายที่ง่ายเนาะก็เหมือนกันจะถูกแต่ถ้าต่างกันจะผิดอย่าง TT อย่างเงี้ยผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น T นะคะก็คือถูกนะคะ FF ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น T นะคะอันนี้แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ ประพจน์นะคะแตกต่างกันนะคะอย่างเช่น TF หรือ FT อย่างเงี้ยก็จะผิดนะคะอันนี้ก็คือก็ต่อเมื่อเนาะ จำได้ไหมคะเดี๋ยวทวนกันอีกครั้งนะคะก็คือเครื่องหมายแรกเนาะ นะคะก็คือและนะคะหน้าบึ้งนะคะมองโลกในแง่ร้ายผิดหมดเลยนะคะยกเว้น TT ต่อมาตัวที่2นะคะเป็นตัว V หรือคล้ายๆยิ้มนะคะหรือนะคะก็ชอบถูกก็คือจะถูกหมดเลยยกเว้น FF นะคะแล้วก็เครื่องหมายที่3นะคะก็คือถ้าแล้วก็คือจะชอบถูกนะคะยกเว้น TF นะคะตัวเดียวที่จะผิดนะคะ FF ก็ถูกนะคะต่อมาตัวสุดท้ายนะคะก็ต่อเมื่อก็คือเหมือนกันถูกต่างกันจะผิดนะคะแล้วก็มาดูตัวหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ใช่ตัวเชื่อมนะคะแต่เป็น ที่ไว้หน้าประพจน์นะคะ เครื่องหมายเนี้ยคล้ายๆลูกน้ำขีดหยักๆแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่านิเสกนะคะ นิเสกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวนั้นเนี่ยมีความหมายตรงกันข้ามกับ ความหมายเดิมของมัน อย่างเช่น ถ้ามันไปอยู่หน้าประพจน์ที่ถูกนะคะ ประพจน์นั้นก็จะผิดนะคะ แต่ถ้ามันไปอยู่หน้าประพจน์ที่ผิด ประพจน์นั้นก็จะถูก อย่างเช่น มันไปอยู่หน้าแบบนิเสกชึกตรง t อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ นิเสก t อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็น f หรือนิเสก f มันก็จะกลายเป็น t แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคการจำ ตัวเชื่อมประพจน์เนาะค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆนะคะ สามารถจำสัญลักษณ์ประพจน์และก็ไปใช้ในการทำการบ้านทำข้อสอบได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปนะคะ วิธีการ แบบฝึกหัดตัวอย่างการเชื่อมประพจน์นะคะ ก็ขอให้กดติดตามนะคะ ดูในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย